สู้ต่อไปค่ะสู้ต่อไปนี่น้องเขาบิดสวยนะคุณไปว่าเขาว่า
อ่าสวยสวยใช่ โอ้โหสีเข้าไปแล้ว
รางวัลเราคือเร็วเยอะสวยนะคะไม่ได้เอาปริมาณอย่างเดียวนะคะ
พอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ไปประดับได้เลย
ประดับหน้าร้านได้เลยว่าเป็นผลงานจากน้องๆน้องนัทตัดสินใจยากแน่ๆเลยอ่ะ
<laughs> อ่า สองอันนี้สองสองสามแล้วครับ สี่ อันนี้เท่าไหร่แล้วครับสามเหมือนกัน
สองแล้วสามสีเดียวกัน
หนึ่งสองสาม
เขาเลือกเสื้อตัวเล็กอ่ะ
Nobody ซะด้วยตอนนี้นะฮะเต้นไปด้วยบิดไปด้วยก็ได้
เต้นเลย
อย่าเลยดีกว่า <laughs>
ให้กำลังใจ อยากเห็นน้องนัทเต้นไหม
เต้นเคยเต้นไปแล้วไง <laughs> นั่นสี่
เหลืออีก2 นาทีนะคะ2 นาทีเท่านั้น
นี่ถ้าให้เวลาชั่วโมงหนึ่งก็ทำกันจน
หมดกล่อง
หมดกล่อง นี่จะเสร็จแล้วอีกอันหนึ่งฮะ
<laughs>
คิดดูถ้าเป็นเสื้ออื่นเนี่ยกว่าเราจะพับเก็บได้ขนาดนี้เนี่ยไหนจะต้องรีดต้องอะไรเนอะ
ใช่ไหม
เสียเวลาเปลืองพลังงานนะฮะ
และถ้าเกิดสมมุติเราอยากจะใส่ให้มันเรียบเราก็ไปรีดนะคะสามารถทำให้เรียบได้เหมือนกัน และเมื่อเราเรียบเสร็จอยากย้ำวันนี้อยากย้ำวันนี้ชิลๆสบายๆเราก็หมุนพับได้เลย เขาต้องไปฝึกมาก่อนหน้าแน่เลยเนี่ย
แอบไปซ้อมมาก่อนหรือเปล่าครับ
อีก1 นาทีค่ะ
<laughs> มีแบบมองคู่ข้างแล้วก็
สวยเวอร์
สวยเวอร์อะแล้วก็กลับมาบิดของตัวเองต่อ
บอกแล้วไม่มีการยอมกันจริงๆนะคะเชือดเฉือนกันทุกวิธีมองคู่แข่งคู่กลางนะคะคู่นำเลยค่ะมองคู่
เขาไม่ได้เชื่อเฉือนกันเขาชมกันพี่ เขาเรียกน้ำใจนักกีฬา
นี่
หมดกล่องแล้วนะเนี่ย
หมดเวลาแล้วค่ะพอเลยค่ะโอ้โหคู่นี้ไม่ยอมอ่ะคู่นี้ไม่ยอม
โอ้ยังมี
ขอผูกให้เสร็จ หมดเวลาให้ไหมคะ ให้ไปแล้ว
ไม่ให้ก็จะผูกแล้วล่ะ
โอเคอ่ะเริ่มจากทางนั้นก่อนเลยค่ะน้องนัทค่ะ
ครับผม นี่ต้องไปฝึกมาจริงๆเหอะ ไม่ฝึกก็จะเป็นแบบของคู่ผมเมื่อกี้
มายกขึ้นมายกขึ้นมาให้คนอื่นดูบ้างดีกว่า
ดูดิ
สวยไหมคะ กี่ชิ้นเนี่ยกี่ชิ้น
นับ หนึ่งครับถือไว้นะครับ สองครับ สามครับ สี่ครับ ห้าครับ หก เจ็ด <laughs> เจ็ดแปดเก้า
9 ชิ้นนะคะโอ้โหตบมือัให้หน่อยค่ะ
ปรบมือให้หน่อยคร บ มาคู่ต่อไปบ้างครับ คู่นี้ก็ใช่ย่อยเหมือนกัน
คู่นี้นะคะ
จะหลุดอยู่แล้ววันนี้
ดูสภาพนะคะมีหน้าถึงขอผูกโอเค
หนึ่งครับ สังเกตเชือกอันนี้ สองสอง สามครับ
น้องเขาบอกว่าอะไรนะ
สะดวกแก่การเก็บ
อ๋อ
น้องเขาคิดล่วงหน้า
หู เท่าไหร่แล้วล่ะเนี่ย สี่ครับ ห้าครับ
ขาดไปแล้วหลุดไปแล้ว
เชือกแต่ละอัน ครับหกเจ็ด เจ็ดครับผมปรบมือให้หน่อยครับ มาคู่สุดท้ายครับ
สุดท้ายแล้วนะคะ
ขยับมานิดนึงครับ อย่างรวดเร็ว1 2 3ครับ 4 5 6 7 7เท่ากันครับปรบมือให้หน่อยครับ
เพราะฉะนั้นเราได้ผู้ชนะหรือยังได้น้องนัทตัดสินใจได้ยังคะว่าจะให้ใครอันนี้เป็นความชอบส่วนบุคคลเอาไม่ใช่ ให้น้องนัทได้เลย
ทุกคนให้ทุกคนช่วยกันตัดสินใจดีไหม <laughs> ผมว่าตัดสินมาเถอะใช่ไหมมีคนไหนชอบเป็นพิเศษไหมครับ
น้องบอกว่าที่หนึ่งอยู่นี่
นี่คู่ที่หนึ่งคู่ที่สองคู่ที่สามนะฮะก็ เอาเป็นผมเป็นคนตัดสินใจเลยแล้วกัน
ได้นะให้น้องนัทตัดสินใจเลย
นะครับผม คะแนนความตั้งใจให้เต็มที่ทุกคนเห็นช่วยกันแบบว่าสู้กันมากนะครับแต่ว่าคู่ที่หนึ่งนี่ก็ได้ทั้งจำนวนแล้วก็ความสวยงามเพราะฉะนั้นนั้นก็ให้คู่ที่หนึ่งเป็นคู่ที่ชนะไปแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวขอให้น้องนัทมอบของให้น้องเขาแล้วกันนะคะ
ครับผม เป็น
อันนี้เป็น น้ำหอมนะ
น้ำหอมแล้วก
ของใช่ไหมแล้วก็โฟมล้างหน้านะคะ
็เป็นโฟมล้างหน้าครับผม คู่ที่หนึ่งเชิญตรงกลางเลยครับ
รบกวนเดี๋ยวขอช่างกล้องนิดนึงนะคะช่างกล้องอยู่ไหมคะช่วยถ่ายรูปให้น้องด้วยนะค
ขอบคุณนะครับ คืออย่างนี้ครับ คือซื้อ 2,000 ได้ถ่ายรูปใช่ไหม
อันนี้ร่วมเล่นเกม
อันนี้ร่วมเล่นเกมแล้วให้ไปด้วยเลยให้ถ่ายรูปไปด้วยเลยดีกว่า
โอ้ใจดีอีกแล้วเป็นหนุ่มเกตเอาเวจริงๆ
จริงๆล่ะ ถ่ายรูปไปด้วยด้วยเลยนะครับเอาเป็นทีละคนเลยนะฮะ น้อง
ต่อ
ขอบคุณครับ ที่เหลือแล้วก็มีรางวัลปลอบใจซุบซิบอะไรกัน4 คนเนี่ย <laughs> ซุบซิบอะไรกันนี่
น้องบอกว่าเดี๋ยวจะเสื้อกลับบ้านแล้ว
อ๋อหอบกลับบ้านใส่นี่ก่อนครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ช่วยเหลือนะครับ มา รางวัลปลอบใจก็ไม่ได้น้ำหอมได้โฟมไปแต่ว่ายังได้ถ่ายรูปอยู่นะครับ
อันนี้สิทธิพิเศษให้จริงๆนะคะเนี่ย
เดี๋ยวมีรอรับรูปด้วยใช่ไหมครับ
เดี๋ยวรอรับรูปได้เลยนะคะเดี๋ยว
โอเคขอบคุณครับปรบมือให้กับผู้เข้าแข่งขันนะครับ
ขอบคุณนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับดังๆเลยค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
สุดยอดมากๆอันนี้ก็ผมเก็บกลับบ้านไปใช้แล้วกัน
เดี๋ยวพี่ไปทั้งถุงเลยดีกว่า
โอ้โห มาเราเอานี้กลับไปเก็บก่อนดีไหมครับพี่
ได้ค่ะเดี๋ยวพี่เก็บแล้วเราพร้อมกันหรือยังคะที่จะมอบเวทีให้กับน้องนัทพร้อมยังคะอยากฟังเสียงน้องยัง อยากฟังแล้วงั้นเดี๋ยวดิฉันมอบเวทีให้กับน้องเลยนะคะ
ครับผมก็วันนี้มีมาฝากกัน2เพลงนะครับ ช่วงเบรกแรกเนี่ยก็นำเพลงของตัวเองมาร้องให้ทุกคน